สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมคืนวันนี้มาดึกครับวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วยความเป็นห่วงครับทุกคนทุกท่านอย่าลืมป้องกันตัวเองยกการ์ดสูงนะครับสวมแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวมแมสใส่ผ้าปิดปาก ผ้าปิดปากปิดจมูกหรือว่าเรียกว่าแมสนะครับแล้วก็ล้างมือ นะ หัวใจหลักของการป้องกันตัวก็คือสวมแมสล้างมือล้างมือก่อนเข้าสถานที่ ที่สำคัญที่มีคนไปเยอะออกมาก็ล้างมือ นะครับแล้วก็สวมแมส นอกจากนั้นก็อยู่ห่างเว้นระยะ อย่าใกล้คนสองเมตรสามเมตรก็ว่ากันไปนอกจากนั้นก็ต้องอยู่กับบ้านละครับ เอาอันนี้เป็นส่วนบุคคลจะต้องทำ ส่วนมาตรการอื่นๆของภาครัฐที่จะควบคุมป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาด ควบคุมการกักตัวการเฝ้าระวัง อะไรก็แล้วแต่ที่มาตรการรัฐทำออกมา ท่านผู้ชมคิดว่า รัฐบาลจะควบคุมได้ไหมครับ รัฐบาลจะควบคุมการแพร่เชื้อและการติดเชื้อได้ไหม โดยเฉพาะทุกวันนี้มีการติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันวันละหลักสองร้อย สามร้อยนะอย่างเช่นวันนี้ก็สามร้อยสิบห้ารายนะสาม มกราคมหกสี่นี่ ติดเชื้อรายใหม่ตรวจพบสามร้อยสิบห้าราย นะไม่เกี่ยวกับจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยต่างหากเพราะว่าเขามีการตรวจคนต่างด้าวตรวจกลุ่มต่างๆกลุ่มเสี่ยงต่างๆอันนั้นต่างหากนะ ตอนนี้ปัญหาโควิดกระทบไปทุกด้านนะครับกระทบความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนกระทบสุขภาพร่างกายบาดวิตกสุขภาพจิตเสียในขณะที่ ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงตอนนี้พังยับเยินไปหมดแล้วการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการต่างๆก็ต้องหยุดไปหลาย อย่างคนทำงานก็ต้องหยุดงานแล้วก็ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้ ท่านคิดว่ารัฐบาลจะควบคุมได้ไหมครับท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ เกี่ยวพันกับมาตรการเยียวยาด้วยนะครับเงินก็จะหมด คนก็จะป่วยทำไงดีทีนี้มันไหวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าควบคุมไม่อยู่นะครับมีการติดเชื้ออย่างแพร่หลายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนี่เมื่อตัวเลข ผู้ติดเชื้อสะสมถึงจุดจุดหนึ่งนี่ จำเป็นจะต้องเยียวยาจำเป็นจะต้องล็อกนะครับถ้าไม่ล็อกเด็ดขาดจะไม่อยู่ ล็อกนี่คือยังไงครับล็อกก็ต้องอยู่กับบ้านเด็กครับคน โรงงานต่างๆหยุดเด็ดขาดเลย โรงเรียนหยุด ถ้าแบบนั้นเศรษฐกิจ เจ๊งอย่างหนักกว่า เดิมตอนนี้ก็เริ่มเจ๊ง ไม่มีที่เจ๊งแล้วแต่ถ้าล็อกเนี่ยมันจะเจ๊งหนักกว่าเดิม ถ้าเจ๊งหนักกว่าเดิมยังไง มาตรการเยียวยาจะมาถามว่ามาตรการเยียวยาคนชอบหรือเปล่า คนก็ไม่ได้ชอบนะครับจริงๆแล้วนั่นเขาต้องการมีเศรษฐกิจที่ดีมีการมีงานทำได้เงิน ไม่ต้องการอยู่กับที่แล้วให้คนเอาเงินมาให้หรอกถ้ามันไม่จำเป็นนั่นนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้ามันจำเป็นจะต้องล็อก มันก็ต้องถึงจุดนั้นก็ต้องเยียวยาเพราะถ้าล็อกคนไม่ได้ทำงานนะครับ กิจการต่างๆเขาต้องปิด การล็อกนี่ล็อกทำไม ล็อกเพื่อให้มันควบคุมโรคอยู่ไง ถ้าปล่อยไม่มีการล็อกนี่ โรคไม่อยู่การแพร่กระจายมันกระจาย ท่านผู้ชมคิดว่าจะได้ล็อกประเทศไหม แล้วก็จะได้เยียวยาไหมนี่ ถ้าล็อกนี่ต้องเยียวยาทันทีเพราะอะไรครับ เพราะ นายจ้างก็หยุดงานไม่คนไปทำงานลูกจ้างก็หยุดหยุดแล้วกินอะไร ก็ต้องเยียวยา ตามมาทันที แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ ขอภาวนาอย่าให้มันเลวร้ายถึงขนาด ที่คนจะต้องติดเชื้อทุกวันทุกวันเพิ่มขึ้นนะครับต้องช่วยกันนะครับแต่ละคนแต่ละท่านต้องระวังป้องกันตัวเองนะครับ คือตัวเลขนี่ ตัวเลขที่ คาดคะเนไว้นะครับ ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อ เกินหมื่นเมื่อไหร่นี่ โอ้โห มาตรการต่างๆที่คิดว่าทำดีแล้วเนี่ยมันจะต้องเพิ่มความเข้มข้นขึ้นอีกมันอาจจะต้องล็อกประเทศ ปิดประเทศอีกครั้งแล้วก็ อาจจะต้องได้เยียวยา ซึ่งเศรษฐกิจของไทยพังยับเยินนะ เอาอย่างไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็พูดถึงภาพรวมแต่ว่าภาพส่วนตัวทีนี้ส่วนบุคคลยังไงเราก็ต้องป้องกันตัวตัวเองไม่ให้เป็นไม่ให้ป่วยนะครับถ้าเป็นและป่วยมันมีอันตรายถึงชีวิต เพราะว่าถ้าป่วย ตอนนี้เชื้อมันกลายพันธุ์เชื้อมันไม่รู้เป็นยังไงก็ไม่รู้มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วสายพันธุ์มันนะ ป่วยเข้าไป โอ้อันตรายครับ เอางี้ดีกว่าพูดสั้นๆอันตรายใครไม่อยากเป็นก็อยู่บ้าน ออกจากบ้านใส่แมสใส่ผ้าปิดปากทุกครั้งล้างมือเป็นพระเอกเลยเอาเป็นตัวเอกเลยล้างมือก่อนเข้าล้างมือก่อนออกสถานที่ ล้างมือก่อนกินข้าวเอาสุขบัญญัติสิบประการเรียนมาแล้วทำครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีครับคืนวันนี้ ขอให้ประเทศไทยของเราจงปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยมันก็จะช่วยได้ แต่ถ้าเอาไม่อยู่มีคนป่วยมีคนติดเชื้อถึงหลักหมื่นแล้วก็ โอ้อันตราย พังแน่นอนเศรษฐกิจ เอา ช่วยกันครับ ป้องกันตัวเองให้รอดครับสวัสดีครับ